ครับสามชุดวันนี้เพิ่มขึ้นมาสองตัวสองหาง
ครับ
นะครับมันเป็นการคำนวณเพิ่มเติมหรือว่าลักษณะแบบใดครับอาจารย์ครับมันเป็นลักษณะแบบใด
แบบว่ามันออกมาจุดนี้เฮาล็อกมาแล้วมันถือ เบรกมันออกไปแล้วมันก็เลยตัดออกไปสินะ
อ๋อครับ
ครับ งวดออกมางวดใหม่กับคำนวณมาอีกก็มันจะไปคนละหางไปคนละทางอีกแล้วทีนี้
ครับ
ครับมันเป็นจุดตัวเดียวเลยทีนี้ครับ
ครับในสูตรนี้เขาจะบอกขอกล่าวถึงเนาะเพราะว่าเป็นการคำนวณของอาจารย์ม้วนนะครับผมนะครับเพราะว่าสูตรตามที่สามารถอาจารย์บอกว่ามีอยู่หาหางหาชุดเนาะ
ครับ ครับผม ครับครับ
นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเมืองนะครับเนาะว่างวดวันที่30ธันวานี้ก็สิได้ตัวใดนะครับผมนะครับอาจารย์ได้มาแล้วบ่ครับงวดนี้ครับผมคำนวณแล้วบ่ครับ
ไอ้ผมคำนวณได้มาแล้วครับผม
คำนวณได้มาแล้ว
ครับ
คำนวณเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมอ้าวเตรียมปากกาจดนะครับ
เอา สองตัวก่อนเนาะ
เอาสองตัวครับเอาสองตัวครับหนึ่ง
ครับผม
สองตัว
7 7 7 4
74
74
74ครับ
2 7
27
6 6 5
65
3 8
38
8 6
86
ครับกลับเอาเองเด้อกลับพร้อม
กลับไปเองเนาะ
ครับกับเองอาจารย์
ให้แค่
ล่างบนล่างบน
ว่าให้เนาะ
ห้าหาง
ครับ
ห้าหางไม่หมด
บนรางเลยเนาะ
ครับ
ครับบนล่างมันจะออกมาสองเด้งเลยพูดง่าย
โอ้สองเลงแล้วบางวันนี้
ครับ แบบเคยที่ออกมามันออกสองเด้งนี่งวดเดียวทีเด้งเดียว
โอ้
เพราะเหล็กมันเดินน้อย
ครับ
ตอนนี้ตั้งไม่บังคับสูตรว่าลักษณะเป็นไงครับ
แบบเก่าเป๊ะทุกอย่างครับผม
แบบเก่าเนาะ แต่มีเพิ่มเติมเข้ามาแค่สองหางสอง
แบบเก่า
ครับ
ชุดเท่านั้น
ครับเพราะว่าไอ้สี่ก้อนเนี่ยมันเหลือสามหางคือว่ามันออกไปแล้วนะ มันเข่าล็อกตัวเดียวกันนะคุณว่ามาไหนมันเข่าล็อกตัวเดียวกันนะ
ครับ
ครับ
สูตรของอาจารย์ม้วนนะครับเนาะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามันนะครับเด้อนะครับผมมีหาหางหาชุดนะครับผมมีนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับท่านใดที่จดเด้อนะครับเตรียมจดนะครับผมเดนมินจานให้นะครับผมมี74
วิเคราะห์ดูครับ
74
74
27
27
27
65
65
38
38
38
86
86
นะครับหกหางเด้อไปกลับบนล่างเลย
เน้นเลยครับฟันธงคือ
เน้นๆ
ท่านผู้ชมนะครับผม
เก่าละ
ฟันธงคือเก่า
5หาง
ฟันธงคือเก่า
ฟันธงคือเก่า
ครับ
ครับ
นำไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะครับเพราะว่าทางอาจารย์ม้วนนี่ให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผมนะครับผมปกติอาจ
ให้ก้อนไผ่เลย
ครับ
ารย์จะบอกว่าจะให้วันที่20แต่อาจารย์มาบอกว่าจะเริ่มให้ตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าอยากจะให้ FC แฟนช่องนะครับผมให้
นำลงทุนก่อน
นำไปลงทุนก่อนคือว่ามีโอกาสในการไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
มีเวลา
นะครับผมได้มีโอกาสได้ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผมแค่แต่ถามว่าอั้นหรือไม่อย่างไรนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับตัวเลขที่
เจ้าทางคือเก่าแล้วครับผม
ครับที่ถือว่ากันนะครับเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ
จะว่ากันเด้อครับ
จะเป็นแนวทางในการนำเสนอ
ผู้ใดซื้อผู้ใดละถือผู้ใดบ่ซื้อก็คือว่าละ
มาถือกันมา
ครับบ่ถือครับ
ครับ
มันได้ความชอบครับส่วนบุคคลครับ
เป็นตัวสอบบุคคล
แล้วแต่โชค
ครับโชค
ก็คือคำนวณเขามาตลอดมาครับ
เขามาตลอดครับ
เขามาตลอดว่าพลาดเนาะ
ครับ ครับ
การติดต่อพระอาจารย์นี่สามารถติดต่อได้ทางใดนะครับทางเบอร์โทรหรือไส้บ่ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับผม
ครับเดี๋ยวไอ้เมนจะขึ้นหน้าจอให้ได้ครับ
เบอร์โทรลูกชาย
ครับ
เบอร์โทรนะครับผม
เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยถือโทรศัพท์อะไรนะเดี๋ยวนี้
โฟกัสกล้องบ่ทันเลยครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรเนาะเดี๋ยวแอดจะขึ้นไปที่หน้าจอนะครับกับหมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีของอาจารย์ม้วนเดี๋ยวแอดจะขึ้นไว้ให้นะครับผม
จังได้ก็ได้พ่อครับ เอ็ดวินคือเอาล่ะตามผมไปคือเอาล่ะ100%ครับผม
เจอกันแน่ที่อุบล
เจอกันแน่
เจอกัน
ขอนแก่น
ครับอุบลเด้อ
เนี่ยที่ศรีเกตอุบลมาครับที่เดินทางไป
ครับผมเจอกันแน่ครับผม
นี่นะครับเบอร์โทรของอาจารย์นะครับผมเบอร์โทรของไส้นะครับผมอาจารย์
เอาเลยสิ
เอาครับผม
ขออวยพรให้ไหมอีก32นะครับเด้องวดแรกก็อวยพรให้ถึงแล้วงวดนี้ก็อวยพรให้อีกครับผม
เป็นของขวัญปีใหม่
ครับสู้สู้สู้ครับผม
เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
ครับผม
งวดนี้ว่าจะให้
สองเด้ง
สองเด้งเลย
สองเด้งครับสองเด้งครับ
สองเด้งนะครับผมของอาจารย์ม้วน
ครับ ครับผมสองเด้งกลับด้วยเด้อกลับด้วยเด้ออย่าลืมกลับเด้อ
มีตัวที่มัก บ่
มันเป็นพิเศษเลย
มัก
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 เป็นพิเศษครับเป็น
เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษในจิตใจนะ
พิเศษบ่ ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือไอ้
ของงวดเนี่ย
งวดนี้ก็คือ38กับ86นี่นะ
38กับ86
ครับ
38กับ 86 นะครับที่อาจารย์
38 กับ 86เด้อครับผม
ครับผม
ม้วนมักนะครับในใจ38กับ86
เพราะว่าเลขสวยครับเลขสวย
เลขสวยนะในงวดวันที่30 ธันวาคม63
ครับ ผมก็เคยได้ดียอดดีกันเลย38นี่แหละครับ
อืม
2,000ขึ้นกันตัวนี้แหละครับเคยถือว่านี่กลับมาหาผมอีกแล้ว
ครับ อืม
มันคำนวณมาตกพอดีเลย
ตกพอดีนี่38ครับ
38ตกมากในสูตรคำนวณคุณ
ผมเคยได้อยู่ได้กินกันย้อน38นี่ละ
โอ้ งวดโดนเตอร์ระบบ
ไอ้งวดโดนแล้วนะ
งวดได้รถไถนะบ่ 38 ครับผม
งวดเราไถแล้วครับผม
นะครับอาจารย์นี่เคยมีโศกนะครับผมได้มีโศก2-3 ครั้งแล้วก็ได้รวบรวมเงินนะครับได้รถไถคันหนึ่งนะครับเนาะบัดนี้ทะเบียนรถไถ ก็ออก70บอกงวดนี้
70ครับ
ทะเบียนรถไถ
ทะเบียนรถไถออก70แต่บ่ได้บอก
บ่ได้บอกลงเอฟซี
ไม่ได้บอก
บ่ทันเนาะ
นะครับผมฝันบอกเอาข้อฝันนะ
ว่าท่าน
โอ้น่า
ความ
ครับผม
เสียดาย
ฝันนั่นนะครับความฝัน
ข้อฝันของงวดวันที่16ที่ผ่านมานี่
ที่ผ่านมาเอาเรื่องนี่เนี่ย
ครับ เอ็ดมินบ่ได้นำเสนอนะครับ
เพื่อให้มาเฮ็ดนี่แล้วแรงไปกับฝันเลย
โอ
ฝันเห็นร้ถไถบ่ครับ
ฝันว่ารถไถลูกไส้ครับไปแล้วโหนั่นโหไงว่าโอ้ยมันรถมันสิติดลมมาแต่ดอกไม้พ่อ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 น่ะนะ ก็ซ้ำนี่เนี่ย
บัดนี้ทะเบียนรถไถนี่มัน
770
770
ครับข้างหน้าเลขที่ตัว8770
770โอ้ อาจารย์บอกว่าท่านเนาะ
นี่บอกว่าท่าน70นั่น
งวดบ่หันถ้าบอกท่านนี่
ครับ
ก็สิได้ 70นำเนาะ
สองขาเลยแต่ว่าตัวนี้ได้สองขาคือเก่าแล้วล่ะเพราะว่าเลขมันหลายชุดหาหางแล้ว
ครับ
มันความมันเหลือน้อยมันก็เลยจำกัด
สำคัญในการลงทุนเนาะเพราะว่าเลขที่คัดออกมาแล้วมีอยู่3หาง
ครับผม ครับเอาพ่อประมาณเด้อเขาปากคำข้อ
หอมปากหอมคอเนาะ
ถือว่าถือกันจะว่ากันครับ
พอได้เอารุ่นปีใหม่เนาะ
ครับของคนรุ่นปีใหม่คนไทยต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วเห็นไหม
ลงทุนแต่เพียงน้อยเนาะ
เพียงน้อย
ตามกำลังเจ้าของนะครับ
ครับตามราชของ
ครับขอบคุณมีกำลังเนี่ยครับ
อย่าว่าเห็นสร้างทีจากกี่สามสร้างเด้อ
<laughs>
สร้างทีก่อนใหญ่ได้เข้าทีก่อนหน่อยเมื่อกี้ไม่สร้าง
เออ
ลงทุนตามกำลังเจ้าของเนาะ
ครับคือเปรียบเทียบคือคนรวยคนรวยกับคนจนนั่นแหละ
ครับอาจารย์สิเดินทางมาไหนแล้วครับผมตามถึง
อีกประมาณสัก20,000นะครับผม
ครับประมาณจาก20,000นะครับเด้อประมาณวันที่20นะครับสิเดินทางไปเส้นใดนะครับผมอาจารย์
ครับ ไปศรีสะเกษวนมุกดาหารอ้วยศรีสะเกษมุกดาหารไอ้
ยโส
ไปโซไปไอ้ อำนาจอำนาจนี่แหละเอา
อำนาจเจริญโอ้เส้นอำนาจนะครับผมนะ
บ้านพี่น้อง
ครับสำหรับ FC นะครับผมที่อยากจะไปเจออาจารย์ม้วนในโซนอีสานนะครับผมโซนอีสาน
หาพี่น้อง
คือตอนล่างเนาะนะครับอีสานตอนล่างนะครับ
ครับ
วนศรีสะเกษนะครับอำนาจเจริญนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์จะเดินทางไป พา น้องแป้งนะครับผมน้อง
น้องแป้ง
น้องแป้งน้องแป้ง
แป้งไป ให้ FC แฟนช่องได้ บูชาวัตถุมงคลนะครับผมท่านใดเห็นอาจารย์ก็ถ้าถามว่าน้องแป้งบ่นั่นแหละคืออาจารย์ม้วนเลยนะครับผมนะครับ
ครับแม่นั่นแม่เลยครับ
ถ่ายเห็นสร้างนะครับผมถ่ายเห็นสร้างอยู่โซนอีสานตอน
พูดว่าไอ้ที่
นะครับผมเด้อนี่ครับ ตัวเลขของอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะครับตอนนี้อาจารย์ม้วนได้แค่เลข
ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 63ก็ได้
สองหางสองตัวก่อนแล้วสามตัวจะอยู่อีกคลิปหนึ่งให้ท่านไปดูในช่องของครับ
7427653886 เด้อครับผม
เราไปดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณการติดตามขอบคุณการรับชม
นี่ครับนี่ก็มีเบอร์โทรของเพิ่นนะครับ 0645039532 นะครับผม
เด็กอ้อม
นี่งามเนาะ 7427653886 นะครับเอานำไปลงทุนนะครับ